เฮ้อเจอแต่ข่าวแบบว่าแปลกๆแฮะ ข่าวอะไรเหรอครับแม่ ก็ปีนี้เห็นเขาบอกว่าจะเจอมหันตภัยร้ายแรงแน่ โหยงั้นเรายกเลิกทริปภูเก็ตกันเถอะแม่ ผมไม่อยากเจอสึนามิ โอ้ยยกเลิกอะไรอย่าไปเชื่อพวกหมอดูหมอเดา แม่อยากเที่ยวอะ แดดที่ทะเลเนี่ยช่างสุดยอดจริงๆเลย อะเดะ นั่นอะไรอะแม่ครับสึนามิครับหนีแล้ว ฮะ หนีไม่ทันแล้วลูก ม้าหมุนดีกว่าหลบตรงนี้อ่ายาฮูเราก็สนว้ายตายขาทียาฮู สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะวันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Roblox นะคะอ้าวแล้ววันนี้นะคะเมย์ก็มี map ใหม่มาก็คือ map ให้เราเนี่ยหนีมหันตภัยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอ่าที่เราจะจะหนีเนี่ยเป็นมหันตภัยแบบไหนนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็คือให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดนะคะจากเกาะนี้นะคะก็คือเราก็ต้องคอยหลบหรือว่าเอาชีวิตรอดให้ได้อย่างเช่นน้ำท่วม แผ่นดินไหวฟ้าพงฟ้าผ่าอะไรอย่างนี้นะคะอ่าจริงไหมจริงครับอ่าและตอนนี้นะคะเมย์ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะเมย์ก็อยู่กับเจ้าแมวน้อยนะเอาเลยคนข้างหลังเฮ้ยขี่ได้ด้วยเหรอดูดิโอ้เจ๋งที่สุดเลยครับผมอยากลองขี่โอ้โหนั่นรู้สึกเครื่องบินจะไปไกลแล้วนะคะอ่าอันนี้ขี่ได้ด้วยเหรอเฮ้ยไม่อยากลองขี่อ่ะอ่าผมก็อยากลองขี่ครับ อ่าและตอนนี้นะคะเราก็ ต้องรอนะคะรอว่าเนี่ยจะมีแล้วเราจะเจอมหันตภัยแบบไหนนะคะอ่าเดี๋ยวเราก็ต้องรออันนี้ก็จะรวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะคะว้าย เฮ้ย เริ่มแล้วเหรอ เริ่มแล้วนะคะอ่าอันนี้นะคะก็ต้องคอยหลบนี่ อุกาบาตเอ้ยไม่ใช่ลาวานะคะที่พุ่งออกมาจากไอ้นี่นะคะโอ้โหภูเขาไฟนะคะตอนนี้ก็คือให้เราหลบเลยอ่าอย่าก็คือพยายามอย่าตายนะคะอันนี้เมย์ก็พยายามขึ้นไปที่สูงนะคะ <laughs> รู้สึกว่าเมย์เหมือนเป็นลิงเลย <laughs> แม่ครับเราเคยเป็นลิงมาก่อนแน่ๆเลยดูสิดูแม่ปีดิใกล้จะถึงไอ้นี่แล้วครับสูงสุดของยอดเลยนะครับเนี่ยโอ้ยแล้วดูนี่โอ้ยดูนี่สิดูนก Angry Bird สิคะโอ้โหสงสัย สงสัยจะเป็นคิงคองในชาติก่อนนะคะอ่าเฮ้ยแล้วเราจะหลบยังไงเดี๋ยวมันจะพุ่งมาถึงนี่หรือเปล่า อ่าเราก็ต้องคอยหลบให้ดีนะคะเอ้ยเฮ้ยดูสิโหดู ดู Angry Bird ดิคะ อยู่ก็หมดอ่าวนั่นตกตาย หัวหลุดเลยตกตายคาที่เลยนะดูดิโอ้ยน่ากลัวจังเลยแม่เกาะให้ดีๆนะครับไม่อย่างนั้นหัวหลุดเอาแล้วนั่นไปอยู่ตรงอะไรตรงภูเขาไฟอ่ะ เฮ้ยอยู่ตรงนั้นได้ด้วยเหรอ อ๋อถ้าอยู่ใกล้ๆภูก็จะไม่โดนลาวาเหรอ ใช่ไหมอ้าวไอ้นั่นหัวอันนั้นตายแล้วนะคะโดนลาวาตาย <laughs> เฮ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะเฮ้ยเราต้องหลบให้ดีๆนะคะตอนนี้อ่าหลบหลบเฮ้ยอย่าเบียดฉันนะ อ่าตอนนี้นะคะรู้สึกคนที่ชีวิตรอดก็มีทั้งหมดเจ็ดคนนะคะอ่ารวมเมย์ด้วย <laughs> เมย์นี่ปีนเก่งมากจริงด้วยแม่นี่ปีนเก่งสุดยอดเลยอ่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็มารวมตัวกันอีกแล้วว่าเราจะเจอมหัตภัยแบบไหนนะคะอ่าแล้วเราก็ต้องดูอ้าวไอ้นั่นตกไปตาย <laughs> อ๋อหวัดดีโอ้โหมีแต่ตัวเท่ๆทั้งนั้นเลยนะคะเริ่มแล้วนะคะตอนนี้โอ้ยแล้วเราจะเจอแบบไหนเนี่ยเฮ้ยรู้สึกว่าจะเจอเฮ้ยรู้สึกว่าเราจะเจอเมฆนะคะโอ้โห เราก็เจอเมฆนะคะก้อนมหึมาเลยแล้วเราจะเจอฝนตกแน่ๆเลยนะคะหรือจะฟ้าผ่านะคะอันนี้เราก็ต้องหลบฝนดีๆนะคะ อ่า อันนี้เหมือนกับว่าให้เรา หลบนะคะอุ้ยฟ้าผ่าแน่เลยเอออ่าขออยู่ด้วยคนเฮ้ยหลบไว้หลบไว้เฮ้ย รู้สึกฟ้าผ่านะคะอุ้ยรู้สึกข้างในนี้เหมือนกับว่า อุ้ยน่ากลัวมากเลยจะปลอดภัยอ้าวอุ้ยอุ้ยรู้สึกกำพงกำแพงพังแล้วนะคะเฮ้ย เฮ้ย เราต้องคอยหลบให้ดีๆนะคะเฮ้ยอย่าเพิ่งมาผ่าตรงนี้นะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดูดิโอ้โหไม่ดูก่อนเฮ้ยนั่นไง เฮ้ยอย่าเพิ่งมาผ่าตรงนี้ต้องคอยหลบให้ดีๆเอาหน่อยหัวหลุดตายเอาโดนฟ้าผ่าตายนี่นะอุ้ยน่ากลัวน่าสยดสยองมากเลยแม่ครับระวังนะครับเดี๋ยวฟ้าผ่าทีหัวหลุดเลยนะครับไม่เกียมเลยยิ่งขาวๆอยู่ทีเนี้ยอยากดำเนี่ยโดนฟ้าผ่าดำแน่เลยแม่โอ้ไอ้นั่นใกล้จะตายแล้วเช่นกันนะคะดูดิ เอ้ยดูดิน่ากลัวต้องคอยหลบนะคะโดนทีตายเลยแน่เลยนะคะ อ่าหลบก่อนโอ้ยเหนื่อยเฮ้ย เราจะไปทางไหนดีเนี่ยแล้วเราจะเจออะไร นี่แผ่นรู้สึกว่าตึกนี้ก็ไม่ค่อยปลอดภัยนะคะเพราะว่าโดนฟ้าผ่าก็แบบพังนะคะ ต้องคอยหลบให้ดีๆแม่ครับต้องคอยหลบให้ดีๆนะครับอ่า แม่ใส่อะไรล่อฟ้าหรือเปล่าเนี่ยใส่ทองเก๊หรือเปล่าโอ้แม่ไม่ใส่ลูก ดีแล้วครับแม่ห้ามใส่ทองเก๊นะเห็นเปล่าในข่าวอ่ะใน YouTube ก็บอกนะว่ามีแบบว่าใส่ทองเก๊อ่ะถูกฟ้าผ่าตายอุ้ย มีรอดตั้งเยอะเลยนะคะทางนี้ อ่าเราก็ไม่ถูกฟ้าผ่าตายนะคะเราก็รอดชีวิตอีกแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเราก็มาดูว่าเราเนี่ยจะเจอเหตุการณ์อะไรต่อไปนะคะอ่า โอ้ยผมรู้สึกตื่นเต้นจังเลยอุ้ย เรามาเจอเหตุการณ์อะไรอีกฟ้าผ่าอีกแล้วหรือโอ้โหเมฆ เมฆไหม้แล้วนะคะดำมากเลยนะโอ้แต่ตอนนี้นะคะมีเครื่องเล่นให้เราเล่นเต็มไปหมดเลยโอ้ยาฮูผมอยากเล่นของเล่นครับ แต่เราก็จะต้องหนีฝนนะคะโอ้โหอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่หวาดเสียวมากเฮ้ยแล้วเราจะถูกฟ้าผ่าไหมเนี่ยถ้าเกิดอยู่กับพวกนี้คงจะถูกฟ้าผ่าแน่ๆเลยนะคะรู้สึกว่าเอ้ยอะไรอะ มาแล้วโอ้ ลาก่อนเพื่อนเอ้ยโอ้ยรู้สึก อะไรอะ เฮ้ยอยู่ดีๆคนนั้นก็ตายนะคะโอ้โห พายุนะคะ อุ้ย แรงมากเลยนะคะ พายุทรายนะคะโอ้โห แรงกระหน่ำมากเลย เฮ้ยดีนะที่เรามีที่หลบโอ้ดูพี่หัวล้านนี่สิมาคอยหลบอยู่ใกล้ๆเราด้วยอ่าแม่ครับ หลบให้ดีๆนะคะพายุทรายเนี่ยโอ้น่ากลัวจริงเฮ้ยแม่ครับ พังแล้วเฮ้ย รู้สึกรู้สึกว่า โอ้โหเฮ้ยหลุดเฮ้ยรู้สึกพายุแรงมากเลยนะจนแบบดูดิ กำพงกำแพงเริ่มแบบพังนะคะแบบ เฮ้ยทำยังไงอะ เฮ้ยต้องคอยหลบเฮ้ยหลบหลบหลบให้ดีๆนะนะ แม่ครับผมรู้สึกกลัวแล้วผมจะปลิวไหมเนี่ยโอ้เกาะไว้ดีๆนะลูกนะไม่ปลิวหรอกลูกอ่าอยู่ไว้เลยนี่แล้วดูพี่หัวล้านก็ติดอะไรอ่ะ ทำไมอยู่อย่างนั้นน่ะสงสัยจะเป็นที่หลบ ที่ดีนะลูกนะอ่าเดี๋ยวเราก็เข้าไปหลบอุ้ยแต่เราติดเราติดอ่าหวัดดี <laughs> รู้สึกหัวล้านนี่แบบว่าไม่มีผมนี่ก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะไม่ติดอะไรนะคะดูดิ <laughs> อ๋อแต่น่ารักนะดูดิไม่มีไม่มีไม่มีผมนะคะเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่ากำแพงเฮ้ยเพดานเพดานนี่โหวแล้วนะคะตอนนี้เฮ้ยพายุทรายทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้ล่ะครับ เออแล้วผมจะหลบตรงไหนเนี่ยผมกลัวปลิวครับอ่าเราก็หาที่หลบตรงนี้แหละลูกเฮ้ย เฮ้ยทำไงดีอะหลบตรงไหนดีอ้าวเรารอดชีวิตอีกแล้ว <laughs> ไม่คิดว่าจะเป็นด่านที่ง่ายนะคะอ่าเดี๋ยวเราก็รอดชีวิตโอ้โหรอดเยอะเหมือนกันแฮะเดี๋ยวเราก็มาดูแมปต่อไปนะคะว่าเราจะเจอแมปไหนนะอ่ารอก่อน ดูสิโอ้โหพังไปเยอะเลยนะคะ ดูสิโหเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราจะเจอแมปไหนอุ้ยรู้สึกจะเป็นแมปเดิมนะ เจอแบบเดิมนะคะ อ๋อแต่ว่าเจอแบบ คือเราอยู่สวนสนุกนะคะแต่เราไม่รู้นะคะว่าเราจะเจอแบบไหนอุ้ยฟ้ามาอีกแล้วเฮ้ยเราจะเจอฝน หรือว่าฟ้าผ่า อ่าแต่ดีนะคะที่เราไม่ใส่ทองนะคะ ดีแล้วครับแม่ห้ามใส่ทองนะคะ ไม่อย่างนั้นนะ ทองเก๊ห้ามใส่เด็ดขาดเลยทองเก๊สำคัญมากเลยล่อฟ้านะแม่นะ โอเคลูก แล้วแม่มีมือถือหรือเปล่า มือถือก็ล่อฟ้านะแม่ อย่าเพิ่งโทรคุยกันตอนนี้ โอเค แล้วเราตอนนี้เราจะเจออะไร แล้วเราต้องดูนะ โอ้โห ตรงนั้นก็เป็นแบบว่าทำไมปีนขึ้นแบบอย่างง่ายมาก เอานั่นหลุดมาแล้ว <laughs> เราไม่กล้าขึ้นแล้ว ทีนี้เราลงดีกว่านะ <laughs> รู้สึกว่า เหมือนมีคนหล่นมาตาย <laughs> อุ้ยนี่กี่เครื่องเล่นนะคะ ดูดิเออแต่เล่นไม่ได้นะ ว้าย ฟ้าผ่า เฮ้ย ตกใจ เฮ้ย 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 หลบไปอยู่ในบ้าน หลบไปอยู่ในบ้าน บ้าน โอ้ นี่ หลบ อ่า ดีแล้วเมื่อกี้นี้ คนนั้นคงจะใส่ทองเกนะคะ ถูกฟ้าผ่า <laughs> ตายคาที่ อ่า แล้วตอนนี้นะ เราก็หลบอยู่ในนี้แหละเอ้ย โอ้โห รู้สึกว่ามีแต่ของพัง เฮ้ย ฟ้าผ่า แล้ว แล้วมันจะผ่าเข้ามาในบ้านหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันหลบอยู่ในนี้แล้วเพื่อน มันหลบอยู่ในนี้ คนพวกนั้นสงสัยอยากจะถูกฟ้าผ่านะครับแม่ โอ้ย รู้สึกว่าในนี้ก็ไม่ปลอดภัย <laughs> เฮ้ย รู้สึกดัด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 ไม่ปลอดภัยจริงๆด้วยนะ เฮ้ย ทำไงอะ ว้าย ถล่มแล้ว โอ้หนีหนีหนีอือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เราต้องอยู่ในเครื่องเล่นนี่ปะ เฮ้ย ม้าหมุนดีกว่าไหม ขี่ม้าหมุนดีกว่า หลบอยู่ตรงนี้ อ่า ยาฮู เราก็สนว้าย ตายขาที่ยาฮู
เราก็สนว้า
เฮ้ย เราไม่ได้ ตายคาที่เลยนะคะ อ่า ถ้าเราตายนะคะ เราก็ <laughs> จะมาอยู่จุดตรงนี้นะคะ มารอเกิดใหม่นะ <laughs> เราขี่ม้าหมุนกำลังสบายใจเลยตายคาที่เลยกี้นี้ โหเหมือนฟ้านี่แบบเหมือนตั้งใจมากเลยนะคะ มาผ่า มาผ่าเรานะ อ่า แล้วเราก็รอใครตายมั่ง <laughs> อุ๊ย อ๋อ เราต้องหลบอยู่ในบ้านอีกหลังนึงนะคะ โอ้โห ยังอยู่ดีเลยนะนั่นน่ะ โอ้ มีผู้รอดชีวิตกี่คน แปดคนนะคะ โอ้โห แต่ไม่มีเรานะคะ <laughs> เราขี่ม้าหมุนเลยตาย <laughs> อ่า เดี๋ยวเราก็มารอแมปใหม่กันนะคะ โอ้ย เราเจอเครื่องเล่นอีกแล้ว โอ้โห พวกเราลุย อ่า ผมอยากสนุกแล้วครับ แม่ครับ อยากขี่ ม้าหมุนอีกนะคะ ไม่งั้นโดนฟ้าผ่าแน่เลย งั้นแม่ขอนั่งเรือไวกิ้งแล้วกันนะ อ่า อ่ะโยกดิ เฮ้ย เฮ้ย รู้สึกแม่ตัวหนักอะมันไม่โยกอะเฮ้ย มีที่ระเบิดอยู่ข้างๆ เฮ้ย กระเทย กระเทยถึกนะ มันอยู่ข้างๆ ผมรู้สึกกลัวกระเทยถึกครับ โอ้ยยูฮู ดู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  โอ้ เฮ้ย อะไรอะ มันจับมือเราด้วย อู้สยิวซิวเลย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้วเอ้ย อันนี้รู้สึกว่าจะ รู้สึกว่าเราจะต้องหลบไฟนะ อุกกาบาตไฟแน่ๆเลย ใช่ไหม ให้เราหลบไฟนะคะ อุ้ยไฟมาแล้ว อ๋อ ก็คือให้เราเนี่ยหลบไอ้นี่นะคะ ไฟนะ โอเค เราก็ต้องหลบนะคะ อย่าพยายามโดนไฟนะคะ อันนี้ อ่า เหมือนกำลังลามแล้ว ไฟกำลังลุกแล้วครับแม่ เอ้ย อย่าเพิ่งกลัว อย่าเพิ่งกลัว ไม่ต้องกลัว ที่จริงเราต้องหาอะไรนะคะ หลบก็คืออยู่ในบ่อน้ำพุนี้หรือเปล่า นะ น่าจะอยู่ที่บ่อน้ำพุนี้นะคะ เพราะว่าบ่อน้ำพุนี้มันมี เฮ้ย มันมาทางนี้อ่ะ เฮ้ย ทำไงอ่ะ เราต้องไปอยู่ในบ่อน้ำพุ ไม่อย่างนั้นอ่ะ เราไปไม่ได้แล้วอ่ะ อ๋อ บ่อน้ำพุนี่ก็ห้ามนะคะ ไปไม่ได้เหมือนกัน เอาล่ะ ทีนี้เราจะอยู่ตรงไหนของโลกล่ะ เฮ้ย รู้งี้เมย์น่าจะไปปีนที่สูง ลืม มัวแต่เล่นเรือไว้อ้าว เจออีกแล้วกระเทยถึงนะ หวัดดีพี่กระเทย อุ้ย พี่กระเทยหลบไว้ เฮ้ยพี่ครับ หลบสิครับ อ้าว นี่เกือบตายเลือดเหลือนิดเดียวนะคะ เมื่อกี้ เจอไอ้นี่นะคะ ของ ของใหญ่นะคะ โอ้ย ไม่หลบอีกแน่ เฮ้ย เฮ้ย หลบ ไฟมาแล้ว เฮ้ย มันมาลามถึงนี่แล้วนะคะ เฮ้ย ทำไงอ่ะ อุ้ย ลุงงี้เมย์น่าจะอยู่ที่สูงนะคะ ตรงนู้น เฮ้ย ทำไงเนี่ยเนี่ย เฮ้ย ทำไง เฮ้ย ขอขี่คอได้ป่ะ เฮ้ย ขอขี่คอ อ้าว รอดนะคะ ไฟมาไม่ถึง <laughs> อ๋อ ก็คือให้เราอยู่ข้างนอกนะคะ ไฟจะได้มาไม่ถึง โอเค โอ้โห ถูก ดูผู้รอดชีวิตดิ เหลือเยอะเลยนะคะ แล้วเราจะเจอพี่กระเทยถือปะเนี่ย <laughs> อ่า ตอนนี้เราก็มาดูกันผลงานนะคะ โอ้โห ลุกรามใหญ่เลยนะ อ้าว แล้วนั่นใครอ่ะ ทำไมอยู่ได้อ่ะ อ่า เดี๋ยวเราก็มาเจอแมปไปอีกแล้ว อุ๊ย รู้สึกเป็นแมปเดิมนะคะ ก็คือเครื่องเล่นนะคะ สวนสนุกอีกแล้ว อ่า แต่ทีนี้เรามาเจอรู้สึกว่าเมฆครึ้มมาแล้วนะคะ มาแต่ไกลเลย เราต้องหากำบังแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะโดนฟ้าผ่าหรือเปล่านะคะ แต่ที่รู้เมย์จะไม่ขึ้นไอ้นี่นะคะ ม้าหมุนเด็ดขาด <laughs> เจอทีตายค่ะที <laughs> ถูกฟ้าผ่าตายนะคะ เฮ้ย เหมือนกับรู้สึกจะเหมือนลมมานะคะ นั่น พายุทรายนะคะ โอ้หลบเลยหลบ อืม เราก็ต้องหาที่กำบังนะคะ อ่า ปีนนี้ ปีนขึ้นได้ โอ้โอ้โอ้เฮ้ย ไม่ได้นะคะ เฮ้ย หล่น หล่น อ่า อย่าปีน อย่าปีน แกก็ตายหรอก อ่า นั่น <laughs> นั่น มุดดิน มุดดินนะคะ ใกล้ตายแล้วนะคะ เฮ้ย เฮ้ย พายุทรายหนักมาก เราต้องหาที่หลบ หลบ หลบ หลบเข้าไว้ เฮ้ย รู้สึกกำแพงจะพัง อ้าว โวแล้ว โวแล้ว หนีแล้ว โวแล้ว เฮ้ย เฮ้ย พัง พัง อุ้ย หลุด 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 เฮ้ย เฮ้ย แล้วเราจะหลบ แม่ครับ หลบให้ดีนะครับ ไม่อย่างนั้นเราตายแน่เลย ดูสิ กำแพงพังหมดแล้วครับ โอ้ ดูดิ เฮ้ย ไม่ต้องกลัวน้อง ไม่ต้องกลัว แค่หลบอยู่ในนี้ ยืนเฉยๆ ไม่ตายหรอกน้อง เหมือนพี่เนี่ย โห พี่หัวล้านจริงเหรอครับ จริงสิน้อง เนี่ยหลบเนี่ยพี่เนี่ย เหมือนพี่ใกล้ตายนะครับ <laughs> เลือดลดเหลือนิดเดียวเองนะคะพี่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยกำแพงกำลังโหวแล้วนะ แล้วก็รู้สึกว่าเพดานข้างบนเนี่ยนะโหวแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราจะต้องหลบไปได้เฮ้ย เอ้ย ต้องหลบเฮ้ยแม่หลบไปดีหลบไปดีเอ้ยเอ้ยโอ้ยเฮ้ยถล่มถล่มถล่มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบเฮ้ยเฮ้ยปลิวมาแล้วปลิวมาแล้วแม่ครับหลบครับบอกให้หลบไงครับโอ้แม่ออกมาทำไมโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยกำพงกำแพงอุ้ยตอนนี้นะคะ เราต้องหลบอยู่ตรงต้นไม้นะคะนี่หาที่หลบไว้เฮ้ยเฮ้ยจะนั่งได้ไหมเนี่ย เฮ้ย อ่ารอด <laughs> ในที่สุดเราก็รอดนะคะ นี่ เราหลบที่ต้นไม้นะคะโอ้โห แม่ฉลาดที่สุดเลยอ่าแล้วก็อุ๊ยรู้สึกว่าเจอที่ใหม่นะคะ ใช่ไหม แล้วเราก็ต้องอยู่ในนี้เหรอมาอีกแล้วรู้สึกว่าเมฆครึ้มมาอีกแล้วนะคะโอ้โห เราต้องเจอฝนฟ้าคะนองอีกแล้วนะคะ มาแบบก้อนเริ่มเพิ่มเลยแม่ครับหลบให้ดีๆอ่าแม่ต้องหลบให้ดีๆแล้วรู้สึกเสียงมาอีกแล้วไม่รู้ว่าเราจะเจอพายุทรายหรือว่าฝนฟ้าหรือว่าฟ้าผ่านะคะ อ่า อุ๊ย เราต้อง เดินสำรวจดูหน่อยว่าในนี้มีอะไรนะคะอ้าวรู้สึกว่าจะเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะนี่ อุ๊ยมีบันดงบันไดด้วยอ่า ให้เราปีนด้วยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราตกมาตายอ้าวนั่นหัว เฮ้ยมาแล้วรู้สึกจะเป็นฝนนะคะ เฮ้ยรู้สึกเป็นไอ้นี่นะคะอ่าน้ำแข็งนะคะอ่า รู้สึกว่าจะเป็นไอ้เนี่ยอะไรอ่ะ หิมะนะคะโอ้ยหิมะมาแล้วโอ้ยพายุหิมะพายุทรายและพายุหิมะแม่ครับระวังให้ดีนะครับเฮ้ยเราจะต้องแข็งตายแล้วผมรู้สึกหนาวเฮ้ยลูกลูกไม่ต้องหนาวแม่มีผมกำบังให้ลูกแล้วลูกไม่ต้องกลัว เฮ้ยอุ้ยพายุหิมะนี่เป็นอะไรที่แบบ รุนแรงมากเลยนะคะเริ่มรู้สึกว่าเพดงเพดานนี่เริ่มพังแล้วนะคะเนี่ยเฮ้ยแม่ครับหลบให้ดีๆนะคะไม่อย่างนั้นเราเราแข็งตายแน่ๆเลยครับดูดิดูดิโอ้โหเริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วนะครับเนี่ยอ่า โอ้โหรู้สึกว่าตอนนี้นะคะรู้สึกตัวเมย์นี่หนาวสุดๆเลยดูดิจะถึงขีดแล้ว รู้สึกตัวเองหนาวโอ้ยไกลแล้วแม่ครับผมรู้สึกว่าผมหนาวใกล้ตายแม่เหมือนกันลูกอ่าตอนนี้เราขอไออุ่นหน่อยรู้สึกไอไอหุ่นแดงนี่ <laughs> เหมือนเป็นไอนี่เลยนะ <laughs> เหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นกระแสไฟแบบว่าให้เรารู้สึกอบอุ่นนะคะเฮ้ยเฮ้ยเพดานเพดานเฮ้ยเพดานเพื่อนเพื่อนเพดานเพดานเฮ้ยเฮ้ยหลบเออก็หล่นไปสิเฮ้ยเฮ้ยขอไออุ่นหน่อยขอไออุ่นเฮ้ยรู้สึกว่าอยู่กับเจ้าตัวนี้นะคะมีไออุ่นอ่ารอดเลย <laughs> มีไออุ่นนะคะตัวสีแดงเมื่อกี้นี้ อ่าโอเค บ้านหลังนี้มีอะไร แล้วเราจะเจออะไร รู้สึกเมฆฟ้ามาอีกแล้วนะครับอ่า เข้ามา เข้ามาดู เฮ้ย เหยียบ โอ้ ดูดิ กรมอุตุบอกว่าจะเจอเมฆฟ้าเขาแบบว่า ครึ้ม มากเป็นพิเศษ และจะเจอลูกเห็บก้อนโตก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเจอฟ้าผ่า อ่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่ากรมอุตุเนี่ยจะบอกว่าเราจะเจอกับอะไรนะครับอุ้ยมีเครื่องเล่นตรงนั้นด้วยอ่ะอุ้ยอยากโยกอยากโยกอุ้ย อุ้ยรู้สึกจะเจอพายุโอ้มาแล้ว โอ้พายุ ปิวแล้วโอ้ยหลบหลบโอ้แม่ดูดิพายุพังบ้านโอ้มาแต่ไกลเลยเฮ้ยเราไปดีเราไปดีเอ้ยแม่ครับระวังนะคะพายุกำลังมาโอ้พายุทอร์นาโดนะคะดูสิ โอ้บ้านพังเลยบ้านสวยๆกลายเป็นแบบว่าเหลือแต่ไม่เหลือเลย หมุนติ้วใครอยู่บ้านนี่สวยนะคะไม่เห็นมีคนลอยเลยนะอันนั้นนั่นเหมือนมีคนลอย แม่เหมือนเห็นคนลอยนะแม่อยากลอยไหมครับอยากเล่นเสียวๆนั่นเลยครับไปลอยอยู่ในพายุนะครับไม่เอาลูกโอ้ดูดิตายเกลื่อนเลยนะเฮ้ยหลบหลบหลบพายุมาพายุมาทางนี้แล้วแม่ครับมาแล้วครับหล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 บโอ้หลบหลบโอ้โห โอ้ยเราต้องคอยหลบนะคะวันนี้เราต้องแบบว่าอย่าพยายามให้ พายุเนี่ยมากลืนกินเรานะคะไม่งั้นเราก็จะตายคาที่นะ โอ้โหดูบ้านดิไม่เหลือเลยนะคะคนก็จะเหลืออะไรล่ะคะเนี่ยดูคนนั้น เดี๋ยวตายนะเดี๋ยวดูคนตายนั่นหมุนไปแล้ว หมุนไปแล้ว เฮ้ยกระเด็นโอ้ยยังรอดโอ้ยนั่นนั่นนั่นดูดิกระเด็น เฮ้ย ยังรอดอ่ะไม่รอดได้ไงอ่ะ แปลว่าคนนั้นชอบความเสียวนะคะดูดิ ดูดิวิ่งเข้าหาพายุนะ อ่าเราก็รอดแล้วนะคะตอนนี้ รู้สึกว่าจะเป็น เป็นไอ้นี่นะคะบีทะเลนะคะอ่า ด่านนี้เราอ้าวฟ้ามาอีกแล้ว รู้สึกฟ้าจะมาบ่อยนะแม่ครับทำไมแบบนี้มีแต่ฟ้าครับฟ้าดำๆนี่มาเยอะมากเลยอ่ะโอ้โห ทีนี้เราจะแบบมาอาบแดดก็ไม่ได้อาบเลยนะคะบังแดดสมิดเลยโอ้ตอนนี้เราก็มารอนะคะ มืดมากเลยนะอ่าเดี๋ยวเราก็มาดูซิว่าในนี้มีอะไรโอ้โหมีกระดานโต้คลื่นนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราจะเจออะไรคงจะเป็นฝนแน่ๆเลยอ่ะเพราะว่าทะเลไม่ถูกกับฝนนะครับอ่าน่าจะเป็นพายุนะคะ โอ้โห รู้สึกว่าน่าจะเป็นไอ้นี่นะคะ น้ำท่วม โอ้ my god แม่ครับ เอาละเราไปอยู่หาที่สูง ที่สูงอยู่ตรงไหน ที่สูง ที่สูงอยู่ไหน เออ ต้องหานะครับที่สูงเฮ้ยแม่ แล้วเราจะอยู่ตรงไหนล่ะ เราเราเกาะอันนี้ไหมกระดานโต้คลื่นอ่ะแม่ เฮ้ยมาแล้วแล้วเราอยู่ไหนเราต้องตายหมู่ในนี่แน่ๆเลย รู้สึกว่าจะมีลางสังหรณ์ไม่ขึ้นไม่ได้อุ้ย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 ตกโอ้ตกอุ้ยเหยียบหน้าฉันนี่แก โอ้ยขึ้นไปนี่เกาะแน่นเลยเออแม่ครับ จะอยู่เหรอครับนั่นเกาะบนหลังคาครับเราต้องไปเกาะบนหลังคานะครับแม่เราไปเหยียบหัวนั่นแล้วเราไปเกาะอยู่บนหลังคาสิครับแม่อยู่อย่างเงี้ยเอาเฮ้ยเจ๋ง เราต้องเข้าไปอย่างนั้นเอารอดนะคะ อุ้ยเมื่อกี้นี่เจ๋งมากเลยนะคะมุดเข้าไปได้ยังไง อ่าโอเคค่ะเราก็เจอมหันตภัยแบบว่าครั้งใหญ่ของโลกนะคะซึ่งแบบเป็นอะไรที่แบบ อือเป็นเหตุการณ์ที่แบบต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะเกมนี้เป็นแบบที่สนุกจริงๆเลยนะคะอ่าถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ